โอเค
สวัสดีครับ แต่น้องดีมาสวนสัตว์ครับ
สวนสัตว์เขาบินครับ
สวนสัตว์เขาบินครับ
หรือว่า อืมหรือสวนสัตว์ทับช้างครับ
สวนสัตว์ทับช้างครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนินจะพาเข้าไปดู
แต่น้องดีมาเข้าไปดู
นี่ครับทางย่างเข้าไป เดี๋ยวถ่ากัน
พ่อตรงนี้มีหนามด้วยดู
อืม
มีน้องก็น่ารักเนาะ
หมีอะไรวะ บ่ทันบ่ทันเข้าไปครับ
พ่อครับ
พอดี เห็นหมีก่อนอยู่ข้างๆเลยถ่ายก่อน
เว้ยน่ะ
น้องดิม
ยิ้มนะ
มาเบิ่ง
ยิ้มนะ
ก่อนเข้าครับ มีหม่องนั่งก็เลยให้ไปถ่ายเพิ่นก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพิ่นก่อน ก่อนเข้าก็ต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับ มาหาคนลงผู้เดียวก็ได้ครับนี่ก็หนึ่งรวมนะครับ นี่ก็หม่องซื้อผลไม้ให้สัตว์ต่างๆนะครับ ต่างๆสิพาย่างเข้าไปข้างในครับ รีเมอร์ มันคืออะไรดูก่อนครับ ตัวรีเมอร์ <laughs>
ช่วงนี้มันจะนอน
อันนี้กวาง
เตียน
แต่ถ้าขี่ม้าแหละมันไม่เซียน
มันกำลังหิวอยู่ดิมเดี๋ยวรอกันนะ
กำลังเคี้ยว
กำลังเคี้ยวอยู่
มีอะไร มันเป็นอะไร
อ่าน้องนีมโยนโยนให้สิลูก
อยู่ให้ไงมันจะป้อน
เอาเหรอ
โอ้โหไม่ให้ป้อนเลยดิม
โยนเลย
อืม
นี่เราอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ให้ป้อน
เหรอ
ไม่ใช่กวางผาครับ กวางผานี่สิก็ไม่ใช่กวางผา ไม่ใช่ชื่อตัวอะไรอ่ะ
กวางค่ะ
ไม่ใช่กวางผา
นี่เหรอ
ครับนี่สิกวางผา
อืม
กวางผามากินชมพู่เหรอ
เย่เย่ตรงนู้นอ่ะไปไปเย่
เดินไหมลูก
พ่อหนูโยนให้มัน
ไปใกล้ๆก่อน
มันรู้เนาะมันมันมันเออมันหาเอาพอมาแล้วป้อนมาแล้วแล้ว
อืม มันเห็นไง นี่ไง
ดิมป้อนเลยดิมลูกไปใกล้ๆเลยดิมป้อน
เดินเดินไปสิลูก
มันไม่เป็นไรกันนะ
พ่อแต่หนูโยนให้มันกินดิ
เอาป้อนดิ นี่ป้อนอย่างนี้เอามา
พ่อกัน
อ่ะอ่ะอ่ะเอากินอ่ะเออ
มีแพนด้าด้วยเหรอ
ทำไมซื้อน้อยจัง
จะออกมา
เอาสองกันเลย
ส่งกันเฉย
ตัวอะไรอ่ะ ชื่อตัวว่าตัวอะไรครับผม
เดี๋ยวพาไปเบิ้งที่กรงหน่อยครับ อืมทางนี้ก็มี
กวางป่า
ไหน
เดียวอ่ะ
เออนี่สงสารมันอันนี้อันนี้กวางอะไรไม่รู้ ใช่กวางหรืออะไรวะ มันเป็นอย่างนี้เอามันตกใจเอาโยนให้มันลูกมันกินหรือเปล่า
ใจ กินไหม
กินไหมมันกินหรือเปล่า
กิน
ไม่กิน
ไม่กิน มันเลีย
เอ้า
มันเหลีย
เอ้าทำไมไอ้ตัวนี้ไม่กิน
นี่หันหาหน้ามานี่ดิ
อ๋อ
เต่าไหว
นี่นะ
โทรศัพท์ฮ้อนคือถ่ายบ่ได้เนาะบัดนี้
ไอ้ที่แย่มันนะไม่ได้ถ่ายด้วย เดี๋ยวนั่นแหละหันหน้ามาหาแม่ด้วย
เต่าไหว
หันหน้ามาหาแม่ด้วย
โอ้ตัวเม่นตัวเม่น
ดิม
พอดีแหละไม่ได้กินหรอก
เอาเอาดูใหญ่
ดูเม่น
ดิหันหน้ามานี่
มันกินอะไรบ้างมันกินแต่ชมพู่เป็นอย่างเดียวเหรอ
ก็จะ
เม่น
เก็บมาหน่อยเก็บไปพูดให้เบิ้งเนาะ
ทุกคน ทุกคน
เอ้าทำไมมันไม่
เก็บมาจะเอาไปให้ที่อื่นอีก ไอ้ตัวนั้นยังไม่ได้กินเลยให้ตัวนั้นก่อน นู่นนู่นไอ้ตัวนู้นน่ะ
แพะใช่ไหมนี่
ใช่ ไว้คนจะถ่ายคนจะถ่ายวิดีโอบอกเขาจะไม่รู้จะชื่อ
เอาไม่ตามมา
มันคือคล้ายๆกัน
อ่ะให้มันกินดิ
มันจะกินได้เหรอวะ
ก็เย่มันถึงสิ
ป้อนไง
เอาตัวนี้เข้ามา เฮ้ยมันว่ามันมีลูกอ่ะ
<laughs> อันนี้
เอาไปใกล้ๆใกล้ๆ
วางหันแพะอันนี้แกะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันกลัว
เลยลูก
เอาลูกให้มันเลยโยนเข้าไปก็ได้
ดีมโยนเข้าไป
ดิมโยนให้มันก่อนตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย
กินนอนดิ
โยนเลยลูกเออเดี๋ยวมันก็กิน
อ่ะมันกินแล้วเห็นไหมโยนอีก
เออ
มันจะได้เอาลูกๆใหญ่ๆอ่ะมันจะได้กินได้
โอ้
เออนั่นแหละ ดีมันกลัวแต่ตัวใหญ่
เอ้ามองไม่เห็นเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
มันมองมันมองแต่ตะกร้าไง
เนี่ยนะนะนะ ข้างล่าง
อ๋อ
มันมองไม่เห็นมันมองแต่ตะกร้าไอ้ดิม
โอ้ย
จ๋าเดี๋ยวมันก็ไป
เอาไป
จะตื่นเต้นอะไรบอกมันเดี๋ยวมันก็เดินไป
เอาไปล่างไม่เห็นเหรอ
อะไรนะ
ลิงเล่นน้ำ
ลิงเล่นน้ำ ลิงลิง
ลิงลิงลิง
ลิงกังดำ
เตี้ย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 
เจ๊กเจ๊กตัวลิงอย่าไปใกล้มันนะมันจะกัดนิ้วนะลูก
มา
มาลูกมา หมาป่า หมาจิ้งจอก มันร้อน ร้อนลงไปนอนน้ำ เออ ไปนก นี่ นกอินทรี ป้ายมันลบเบิดแล้วก็จะบ่เขียนใหม่ อันนี้อะไรนี่ เหมือนเหมือนที่นี่เลย อูฐครับ
มันออก ดิมโยนโยนให้มันเยอะๆลูก จะได้หมด ไอ้ไทยนู่นหลักแป้งเยอะ ดิมมานี่ดิมนี่มาตรงนี้แม่ถ่ายตรงนี้สวย
นกขุนทอง นี่นกขุนทอง เดี๋ยวมานี่อีก ไก่ฟ้าพญาลอ อีกอันนี้ทางออกแล้วนะครับผมวนมาหอนแต่ว่านี่ทางหนึ่งอยู่ทางเบิงหมีพุ่น อันอันนี้ไก่ฟ้าสีทอง พูนตัวมันอยู่ข้างในพุ่น นกเงือก
จับ บ้านนี้นะจับนู่นจับเบาๆแม่ถ่ายรูปเลย นี่นี่จับอันนี้ก็ได้นี่มัน
อืม
จับจับตัวนั้นน่ะสวยไป จับที
นี่เสือดาวครับ พูดอยู่ข้างในพุ่น เห็นบ่บุ ตัว หมีขอครับ ชื่อมันมันร้อนมันเล่นน้ำ เราอนุญาตบอกถึงไทยถึงลาวนะครับเด้อ มัน มึงมันห่อนมันเปิดน้ำให้มันเล่น <laughs> อันนี้เสือไฟครับเสือไฟมันนอนอยู่ข้างในเนี่ยมันนอนอยู่ครับ เสือมัน
ตื่น
เสือไฟ
นี่ไง มันมา
อันนี้เสือโคร่งครับนู้มันนอนอยู่ข้างใน นอนอยู่ข้างในครับพูนอยู่ไกลๆพุ่น เห็นไหมลูก พิม
เห็น
นู่นมันนอนอยู่นู่น นี่ครับหมี
เว้ย
มีสองตัว
มันทำไมหนูขึ้นได้อ่ะ
นู่นนู่นเขามีที่ให้ยืนอยู่ อืมดิมจะจะปีนขึ้นนู่นลูกไปยืนที่พี่เขายืนอยู่
มะพร้าวหนอนหล่นไปแล้ว
มาแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
มาแล้วมาแล้ว
เอาใหม่
ให้ดูชื่อมัน นี่แหละ เดี๋ยวมาดูอีกตัวนี้ นี่หันหน้ามาพอดี มีชื่อมัน มาดูอีกนี่ อืม
เพื่อนเลยอ่ะ
อืม นี่ลิงอะไร
ลิงดำเหมือนกันนั่นแหละ
นี่ไงชื่อมันลิงโกลดี้เหรอ
มีตัวเดียว
อืม ดูมันเกาะนู่น เดี๋ยวไปอีก
พ่อ
นี่ ตัวเล็กหน้าเขา
เจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ
อืม
พ่อ
ฮะ
นี่ไง พ่อมีอีกตัวหนึ่งอ่ะเจี๊ยบเฮ้ย
ไหนไหนลูก
เนี่ยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวได้แป๊บนึง ทันแล้วครับลิงกระรอก
เด็กกระรอก
อืม
พ่อดีไง
เอาเร็ว
อ๋อเข้าไปแล้ว
โอ้พ่อหนาม
นู่น <laughs>
พ่อ
ครับ
พ่อเสียบหนามได้
ไหน
เนี่ยเอาเสียบหนาม
อ๋อเออระวังนะ โอเคครับครบแล้วริมสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
ริมจะกลับบ้านแล้วครับ
จะกลับบ้านครับ ให้พ่อมี
ครับผม รอบแล้วครับบัดนี้ กำลังจะออกจากไอ้สวนสัตว์นะครับ เขาบินหรือว่าไอ้ สวนสัตว์ทับช้างนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ไปสิ้นนี้นะครับสำหรับรวยๆสุขุทุกคนนะครับสวัสดีครับ